ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันเทคนิคในการเล่นนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำมานานมาก อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ก็มาลองดู ก็มันจะเป็นการสอนให้เลี้ยวให้มันได้แคบขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้การเลี้ยวแบบปกติ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยวเป็นที่เป็นเทคนิคของผมนะครับ แต่ก็ดัดแปลงมานะครับ ก็เราก็จะมาดูการทำงานของแผ่น surfskate กันเนาะ การทำงานหลักของมันก็คือเวลาเราเหยียบที่ตรง truck หลังครับ ดูนะครับ เหยียบแล้วมันก็จะพุ่งไปด้านหน้าเนาะ เหยียบบริเวณช่วง truck หลัง เหยียบปุ๊บ แผ่นถูกกดแล้วก็มันก็จะดีดขึ้นมานะครับ หลักการทำงานก็คือกดไปแล้วก็จะมีแรงดันของ bushing เนาะ ดีดตัวกลับขึ้นมาทำให้ล้อทำให้มันล้อเกิดการหมุนนะครับ แล้วก็พุ่งไปด้านหน้านะครับ มีแรงพุ่งไปด้านหน้า แล้วก็เวลาเราเหยียบที่ truck หน้า สังเกตดู truck มันก็จะเอียงเนาะเวลามันเอียงปุ๊บดูนะครับ เวลามันเอียงปุ๊บมันก็จะเลี้ยวนะครับทำให้เราเลี้ยวได้นะครับ truck มันก็จะเอียงเป็นเฉียงๆครับเวลาเราเหยียบปุ๊บเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างอันนี้ผมเอามือกดเนาะ กดบริเวณตรงกลางแล้วก็เหยียบปุ๊บสังเกตดู truck หน้าก็จะเฉียงเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็แผ่นบอร์ดก็จะเอียงด้วยพอปล่อยแผ่นปุ๊บมันก็จะพุ่งไปด้านหน้านะครับ ด้วยแรงกดของแผ่นเนาะ แล้วก็เวลาเราปล่อยตัวขึ้นนะครับ ล้อหลังก็จะหมุนทำให้พุ่งไปด้านหน้าโอเคครับ การทำงานก็คือ เราจะเอาเท้ากดบอร์ดแล้วก็บิดตัวนะครับ หลักการทำงานง่ายๆก็คือกดบอร์ดแล้วก็บิดตัวนะครับ เวลาเรากดปุ๊บบอร์ดก็จะพุ่งนะครับ แล้วก็เวลาเราบิดตัวปุ๊บบอร์ดก็จะเลี้ยวนะครับ การทำงานก็คือ จะเลี้ยวแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับทำให้บอร์ดไปได้ไกลนะครับ เวลาเราเหยียบแล้วมันจะพุ่งพุ่งไปด้านหน้านิดเดียวนะครับ จะไปได้ไกลเราก็ต้อง เหวี่ยงตัวช่วยนะครับ เหยียบบอร์ดแล้วก็ หมุนตัวหมุนไหล่นะครับ ทีนี้บอร์ดก็จะไปด้านหน้าอันนี้ผมก็จำลองให้ดูเนาะ มือหลังก็คือกดบอร์ดนะครับ มือหน้าก็จะเป็นแรงเหวี่ยงดันไปนะครับ บอร์ดก็จะไปด้านหน้านะครับ การทำงานของบอร์ดก็จะประมาณนี้เนาะ ลองมาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้กดบอร์ด เอียงปุ๊บล้อหน้าก็จะเอียงเข้ามาด้วยนะครับเฉียงเฉียง พอปล่อยปุ๊บมันก็จะเด้ง แต่ถ้า เราใช้แรงเหวี่ยงตัว ในการช่วยนะครับ บอร์ดก็จะเลี้ยวไปด้าน ที่เราเอียงตัวไปนะครับ โอเคครับเทคนิคของผมก็คือ ใช้น้ำหนักตัวในการ ช่วยกดแผ่นนะครับ แล้วก็ จะมีวิธีหลอกให้เรา กดแผ่นโดยไม่ใช้ ส้นเท้ากับปลายเท้านะครับ โอเคครับเทคนิคก็คือ เราจะเลี้ยวขวา เราก็เอามือขวาเนี่ย จุ่มไปที่บริเวณ ใกล้ๆกับข้อเท้าขวานะครับ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้าย เราก็เอามือซ้ายเนี่ย จุ่มไปที่ใกล้ๆกับบริเวณข้อเท้าซ้ายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้สายตามอง ไปในทิศทางที่เราจะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายก็มองซ้ายเลี้ยวขวาก็มองขวาเนาะ เวลาเราจุ่มเนี่ยมันก็คือ การทำให้เรากดแผ่นลงไปนะครับ ทางทิศทางนั้น ถ้าเป็นที่คุณ โยชิเขาสอนก็คือ การ ใช้ rail to rail นะครับ ผมอาจจะออกสำเนียงไม่ถูกต้อง โอเคครับมาลองดูกัน อันนี้ผมก็เลี้ยวขวาเนาะผมก็เอามือจุ่มลงไป ที่ข้อเท้าขวานะครับแล้วผมก็ หันหน้า พอเราหันหน้าปุ๊บไหล่มันก็จะตามมาเองนะครับ โอเคครับ ลองดูอีกทีครับ เลี้ยวขวาเอามือจุ่มไปที่ใกล้ๆกับข้อเท้าขวานะครับ ก็ เหมือน ก็คือการหลอกให้เรา ใช้น้ำหนักตัวเราเนี่ยกดแผ่นลงไปนะครับ แต่เป็นการบอกว่า ให้เอามือจุ่มลงไปแทน ก็หลังจากจุ่มแล้วเราอาจจะเพิ่มโดยการผายมือ ขึ้นไปก็ได้ อันนี้ก็ ย่อตัว เอามือจุ่มไปที่บริเวณข้อเท้านะครับ อันนี้ผม ทำให้ดูก่อนนะว่า เลี้ยวถ้าใช้แค่ upper body บิดเฉยๆอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ก็ มาดูเป็นแบบ slow motion ครับ อันนี้ก็ใช้แค่ upper body เฉย บิด แผ่นก็จะเอียงนิดหน่อยแล้วก็เลี้ยว วงมันก็จะกว้างนะครับ แต่มาดู ถ้าเราเลี้ยว แบบ จุ่มนะครับอันนี้เอามือจุ่มไปที่ข้อเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็มองไปทางด้านซ้ายนะครับ ไหล่เราก็จะบิดไปเอง อันนี้ก็จะโน้มตัวลงไปเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ มาลองอ้อมกรวยให้ดูนะครับ ผมก็ใช้ แค่ upper body บิดเฉยๆ อันนี้ยังไม่ได้โน้มตัวเนาะ แผ่นก็เอียงเอียงอยู่นะครับ เวลาเราบิดตัวมันก็เอียงในระดับหนึ่ง ก็บิด เวลาเราบิดมันก็ เกิดการเคลื่อนที่ แล้วก็ มันก็กดแผ่นไปด้วยในตัวนิดนึงนะครับ แต่วงมันก็จะไม่ได้แคบมากนะครับ สังเกตอยู่ยังห่าง ห่างกับกรวยอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูการเลี้ยวแบบ ใช้โน้มตัวนะครับ เลี้ยวซ้ายผมก็เอามือจุ่มไปที่บริเวณข้อเท้าซ้าย อันนี้เลี้ยวขวาผมก็เอามือจุ่มไปที่ ข้อเท้าขวาแล้วก็บิดไหล่ช่วยนะครับ ดูครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เอามือจุ่ม อันนี้ใช้ การโน้มตัวช่วยนะครับ ในการกดแผ่น ย่อเข่าเล็กน้อย วงก็จะแคบแคบขึ้นนะครับ สังเกตดู แผ่นก็จะอยู่ใกล้กรวยยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ดูแบบรวดเร็ว อันนี้ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ เทคนิคนี้ผมก็ ไม่ได้คิดเองเนาะก็จะมีหลายๆคนนะครับ ที่ผมดูมาก็จะมี ของคุณโยชิที่เป็นคนญี่ปุ่นที่เขาสอนอยู่ แล้วก็มี ของอาจารย์คนไทยคนหนึ่งที่ เขา คำนวณเป็นฟิสิกส์ให้ดูนะครับ คลิปสอนค่อนข้างดีเลย แล้วก็ มีอีกคนหนึ่งเป็นฝรั่งนะครับ ก็ ค่อนข้างจะใช้ทฤษฎีเหมือนกัน ก็จะมี หลักการเรื่องการโน้มตัวการกดแผ่นว่ากดแผ่นตรงไหนนะครับ บริเวณไหนบอร์ดถึงจะพุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของลิงก์พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ตรง description นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ